ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ เราเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ใหม่ๆ มีทักษะ skill ความสามารถ มีประสบการณ์ใหม่ๆใช่ไหมครับ เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากเติบโตมากขึ้น อยากมีวุฒิภาวะมากขึ้น อยากรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งมากขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะต้องใช้เวลา ใช้ความตั้งใจ แล้วก็ใช้ทรัพยากรจำนวนมากเลยนะครับ ถึงเราจะสามารถทำแบบนั้นได้ ทีเนี้ยผมก็เห็นเหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะวนเวียนอยู่แต่ที่เดิมนะครับ เราเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ตาม รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันยิ่งใหญ่มากๆเลย แต่เราเนี่ยกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉุดรั้งเราไว้ มันเลยทำให้เราเนี่ยเหมือนติดกับดักบางอย่าง ที่ทำให้เราไม่หลุดพ้นจากสิ่งนี้สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเอา เจ็ด สิ่งง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเนี่ยสามารถทำจนเป็นนิสัยได้เนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ภายใน สามสิบ วันเลยครับ เจ็ด สิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยมันคือพื้นฐานนะครับ ที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นกิจวัตร เป็นพฤติกรรมที่คุณเนี่ยอาจจะทำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่คุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาบอกเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเนี่ยกลับมาโฟกัสว่าสิ่งที่คุณทำเป็นประจำเนี่ยมันคืออะไร แล้วคุณก็เพิ่มความเข้มข้นให้กับพฤติกรรมแบบเนี้ยที่มันเป็นกิจวัตรของคุณเนี่ยให้มันดีมากขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นนิสัยของคุณเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะเอื้อหนุนให้พวกทักษะประสบการณ์ ความรู้ต่างๆของคุณเนี่ยมันพัฒนาไปได้ไวมากขึ้นด้วยนะครับ และคุณเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆที่มันฉุดรั้งคุณไว้ได้ดีมากๆเลยนั่นเอง งั้นเรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรก เริ่มต้นวันด้วยความตั้งใจครับ ตอนที่คุณเริ่มต้นวันใหม่เนี่ย คุณควรที่จะกำหนดทิศทางนะว่า วันเนี้ยฉันจะทำอะไรบ้าง วันเนี้ยฉันจะฝึก skill อะไรบ้าง คือบางคนเนี่ยมักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แต่ไม่ได้มากำหนดเลยว่าสิ่งใดบ้างที่ฉันจะทำในวันเนี้ย มี list รายการอะไรบ้าง ฉันจะไปทำยังไงบ้างนะครับ คือไม่ได้มีแผนการ มีแต่เป้าหมายอย่างเดียวนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ความคิดของเรานี่แหละ บางทีความคิดของเราเนี่ยมันอาจจะขัดแย้งกับทักษะเป้าหมายของเรานะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคว้ามันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ดูถูกตัวเอง รู้สึกว่า เอ้ย วันนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันก็เลยหาข้ออ้าง ไม่ฝึกแล้ว ไม่ทำแล้ว ไม่พัฒนาแล้ว มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีความตั้งใจแล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นได้นะครับ หรือไม่บางคนเนี่ยก็อาจจะมีเป้าหมายหลายอย่างเหลือเกิน มีหลายกิจกรรมให้ทำ มีแผนการที่ละเอียดเกินไป หลายอย่างเกินไป มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันดูยาก มันดูเยอะ แล้วมันก็ดูแบบเวลามันไม่พอนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือ ลองหากิจวัตรประจำวันแผนการต่างๆ หรือสิ่งที่เป็น list ต่างๆนะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวเรา เอาแค่หนึ่งอย่าง หนึ่ง skill หนึ่งทักษะ หนึ่งประสบการณ์ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันเดียวก็ได้ ให้ผัดผ่อนไปวันอื่นก็ได้นะครับ มาโฟกัสแค่อย่างเดียวพอ ตรงเนี้ยมันก็จะมีพลังในการโฟกัส มีความตั้งใจ ทำให้คุณเนี่ยมีการเริ่มต้นวันใหม่ให้มันดีมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่สอง ออกกำลังกายแม้ว่าจะไม่อยากทำก็ตาม หลายๆคนเนี่ยก็มักจะรู้สึกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลย มีทักษะที่อยากจะทำ มีแผนการชัดเจนแล้ว แต่เราเนี่ยไม่ได้มีร่างกายสภาพจิตใจที่มันพร้อมเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆนะครับ และหลายคนเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยไม่ค่อยอยากออกกำลังกายเลย แต่จริงๆแล้วอะครับ ถ้าเราเนี่ยทำเพียงแค่ สิบห้า นาที อาจจะไม่ใช่ออกกำลังกายแบบเป็นจริงเป็นจัง ก็แค่เคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แค่ สิบห้า นาทีนี่แหละ แล้วเราเนี่ยต้องทำทุกวัน แม้วันที่เราเนี่ยไม่อยากทำก็ตาม ถ้าเราเนี่ยฝืนตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ มันจะกลายเป็นนิสัยของเรา ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะดีต่อสุขภาพของเรา แล้วก็ยังทำให้คุณเนี่ยมีสมองที่สามารถจดจ่อได้ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของฉันเนี่ยมันมีสีสัน แล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยมันมีผลต่อสมองของเรามากๆเลยนะครับ มันทำให้ออกซิเจนเนี่ยมันไปเลี้ยงสมองมากขึ้น มันทำให้สมองเนี่ยมีเซลล์ประสาทที่ถูกสร้างมามากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะได้ดีมากขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วคุณเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากกรอบอะไรบางอย่างนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในวนเวียนเดิมๆนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่สาม กำจัดสิ่งรบกวนหรือลองทำ Digital Detox ดูนะครับ สิ่งเนี้ยมันก็คือการที่เราเนี่ยพยายามลดเวลาในการเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์ ลดเวลาในการใช้อยู่บนหน้าจอนะครับ หรือแม้กระทั่งการที่อยู่ในบนโซเชียลมีเดีย การจะต้องคุยแชทคุยไลน์กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการลดเวลาการใช้บนหน้าจอ การเลิกเล่นโซเชียลมีเดีย การปิดการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ระหว่างที่คุณเนี่ยกำลังทำงาน กำลังพัฒนาตัวเอง หรือการเรียนอยู่เนี่ย สิ่งเนี้ยนะครับ ถ้าคุณสามารถทำได้ ทำได้บ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังในการโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกับคุณที่อยู่ตรงหน้าคุณด้วยนะครับ แน่นอนว่าคุณอาจจะไม่ต้องทำแบบขั้นเป็นวันสองวันแบบนั้นก็ได้ คุณก็แค่เริ่มประมาณสัก สิบห้า นาทีต่อวันก่อน หรือประมาณสักครึ่งชั่วโมงต่อวันก่อนนะครับ สำหรับคนที่ติดหนักๆเนี่ย มันก็จะมีแบบอาการกระวนกระวาย รู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ ขอให้คุณเนี่ยอดทน แล้วทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เริ่มจากเวลาที่มันน้อย แล้วค่อยๆเริ่มให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้กลายเป็นนิสัย แล้วร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะไม่ต่อต้านนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตมันก็สบายมากขึ้น เราไม่ต้องมาพะว้าพะวงกับเรื่องของการแจ้งเตือนกับคนอื่นเลย เราสามารถใช้ชีวิตด้วยของเรากับสิ่งที่สำคัญกับเราได้อย่างเต็มที่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ข้อต่อไป ข้อที่สี่ รับพลังของเป้าหมายจิ๋วครับ คือบางคนเนี่ยถ้ามีเป้าหมายที่มันใหญ่มากๆเลย ดูแบบโอ้โหอลังการงานสร้าง รู้สึกว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นแบบนั้นให้ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกว่ามันยากครับ แน่นอนว่าถ้าเราเนี่ยมองเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะว่าจากหน้ามือไปหลังมือการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งนี้นะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันยากเกินไป มันดูหิน มันดูแบบสูงเกินไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะกลับมาอยู่วนเวียนเดิมๆรู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราหาข้อองค์ข้ออ้างต่างๆนานามากมายเนี่ยเอามาอยู่ในสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือลองหั่นย่อยให้สิ่งต่างๆที่มันดูใหญ่เนี่ยให้มันดูเล็กลงนะครับเราอาจจะซอยย่อยให้มันดูแบบเป็นพฤติกรรมแบบรายชั่วโมงรายวันรายเดือนอย่างเงี้ยให้มันดูแบบใกล้ตัวมากขึ้นให้รู้สึกว่าเราไม่ต้อง take action อะไรยิ่งใหญ่อะเราแค่ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆตามแผนแล้วมันก็จะค่อยๆสะสมแล้วก็ไปงอกเงยในภายหลังเอานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยต่อให้เราเนี่ยมีเป้าหมายที่ใหญ่มากแค่ไหนอะแต่ถ้าเราไม่มีวินัยไม่มีความสม่ำเสมอเราก็จะไม่ได้เป้าหมายนั้นมาอย่างแน่นอนแล้วสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีวินัยมีความสม่ำเสมอได้เนี่ยก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้มันเล็กให้มันดูว่าไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเราให้มันรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ได้ดูท้าทายมันไม่ได้ดูแบบโอ้โหจะต้องใช้ทรัพยากรจะต้องใช้ความคิดมากขนาดนั้นเราแค่ทำให้มันดูง่ายเราก็จะทำแบบเนี้ยจนติดเป็นนิสัยได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในการตั้งเป้าหมายการอ่านหนังสือเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะตั้งเป้าหมายว่าฉันเนี่ยจะอ่านสัปดาห์ละเล่มหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังอะแล้วถ้าเป็นหนังสือแบบ หนึ่งพัน หน้าจะอ่านภายในหนึ่งสัปดาห์ได้ยังไง แล้วบางคนเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยไม่ว่างเลยนะครับ ทำงานตอนเช้ากลับบ้านมาก็ดึกแล้วเหนื่อยไม่มีเวลาอ่าน ก็ไปว่างแค่เสาร์อาทิตย์เราก็จะมีเวลาอ่านแค่ แปด วันประมาณนั้นเองครับต่อเดือนเนาะ ซึ่งมันสั้นมากๆอะแล้วเราจะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มให้มันจบได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยก็คือลองกลับมาตั้งเป้าหมายให้มันเล็กลงให้มันสั้นลงนะครับอย่างเช่นฉันเนี่ยจะอ่านหนังสือวันละห้าหน้าก่อนนอนหรือหลังเลิกงานตรงนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากอะก็แค่อ่านห้าหน้าเท่านั้นเองทำแบบเนี้ยทุกๆวันนะครับมันก็จะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆซึ่งผมมั่นใจว่าที่อ่านหนังสือห้าหน้าต่อวันเนี่ยมันดูแบบเป็นขั้นพื้นฐานเนาะซึ่งจริงๆอ่ะบางวันคุณอาจจะอินก็ได้คุณอาจจะอยากทำอยากอ่านมากกว่าห้าหน้าก็ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็สามารถเป็นโบนัสให้เราได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพลังของเป้าหมายจิ๋วนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าไอ้เป้าหมายที่มันเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลอะไรเลยอะแต่เราอย่าไปดูถูกมัน พยายามที่จะชื่นชม แล้วก็คอยให้รางวัลเราเนี่ยเป็นเรี่ยรายทางไปนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันค่อยๆสะสม ค่อยๆงอกเงยไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ข้อต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่ห้า ฝึกสติ พยายามที่จะตัดการเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมต่อใหม่นะครับ การปล่อยให้จิตใจเนี่ยได้ผ่อนคลาย จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านพ้นความโกลาหล ความเคออสทั้งหลายบนโลกใบนี้ได้นะครับ ความวายป่วงวุ่นวายต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ การฝึกสติเนี่ยมันควรที่จะฝึกตอนที่เราเนี่ยมีชีวิตที่เป็นปกติสุขนะครับ มันไม่ใช่ว่าชีวิตของเราเนี่ยกำลังกระวนกระวายกำลังอยู่ในแห่งความโกลาหล แล้วเราค่อยมาฝึกสติเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยฉันกำลังมีชีวิตที่เป็นปกติ มีกิจวัตรประจำวันที่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือท้าทายอะไรมากนะครับ คุณควรที่จะเอาเวลาเนี้ยหาเวลามานะครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ยกลับมาฝึกสติ ซึ่งการฝึกสติเนี่ยมันจำเป็นจะต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ การฝึกสติเนี่ยมันเหมือนเป็นการจดจ่อกับตัวเอง เป็นการตัดโลกภายนอกออกไปนะครับ พอเราจดจ่อกับตัวเองได้ จดจ่อกับสมาธิได้ ฝึกสติได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองโลกได้ตามความเป็นจริง มองโลกได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างถูกต้องมากขึ้นด้วยนะครับ เราเนี่ยจะมีความผ่อนคลาย สมองเนี่ยมันเปิดโล่งมากขึ้น เวลาเราจะเจอสถานการณ์ต่างๆที่มันดูซับซ้อนเนี่ย มันก็จะรับมือได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ เราเนี่ยจะมีจิตใจที่มันเข้มแข็ง เราจะไม่โอนเอนไปตามโลกนะครับ ที่มันโกลาหลเนี่ย เราจะไม่เอนเอียงไปทางไหนเลย เราจะตั้งเป้าได้อย่างชัดเจน มีตั้งหลักปักฐานเป็นของตัวเองชัดเจนนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆที่มันทะลุทะลวงได้นะครับ ว่าไอ้แก่นเรื่องต่างๆที่มันเป็นความโกลาหลเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นจากสติของเรานั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่หก ให้ความสำคัญกับการนอนหลับครับ การนอนหลับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยไม่สามารถเลื่อนออกไปได้เลยนะครับ มันไม่ใช่พวกนิสัยแบบธรรมดาอะไรแบบเนี้ย แบบว่าเออค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ ยังมีโอกาสอะไรประมาณนั้น แต่การนอนเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญชาตญาณดิบของเราอะครับ ร่างกายของเรา สมองของเรา จิตใจของเราเนี่ย มันจะถูกฟื้นฟูมากที่สุดก็ตอนนอนของเรานี่แหละ มันสำคัญต่อสมอง ต่อการทำงานของเรานะครับ ที่จะเอื้อให้มีประสิทธิภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีพวกรูทีนในการนอนที่เป็นเวลาชัดเจนนะครับ นอนเวลาเดิม ตื่นเวลาเดิม ถ้าเราทำแบบเนี้ยได้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะสะสมทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดีมากขึ้น ซึ่งก็จะเอื้อทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเอง สามารถหาทักษะใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณได้ด้วยนั่นเองครับ และหลายคนเนี่ยก็พยายามที่จะมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากจนเกินไป ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย สุดท้ายแล้วครับ ทุกอย่างก็พังได้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้ความสำคัญกับพื้นฐานในเรื่องของการนอนมากๆ ทั้งเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของแสงนะครับ เรื่องของเวลานอน เรื่องของระยะเวลาในการนอน เรื่องของหมอนอะไรเงี้ยนะครับ หรือเสียงต่างๆเนี่ย เราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับมันมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่เจ็ด ไตร่ตรองและปรับเปลี่ยนครับ นิสัยของเราเนี่ยมันจะพัฒนาไปพร้อมกับคุณได้นะครับ เพียงใช้เวลาเล็กน้อยในแต่ละสัปดาห์เพื่อไตร่ตรองว่าอะไรทำแล้วได้ผลและไม่ได้ผลครับ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยที่เราทำพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็ทำได้ไม่ดีนะครับ และหลายคนเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องของการไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่ไม่ได้ย้อนกลับมาดูข้างในของเราเลยว่าสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่พัฒนาให้ดีขึ้นมากกว่านี้ได้ไหม มันมีอะไรที่ทำแล้วไม่ได้ผลไหมนะครับ ก็แค่ตัดออกไป ตรงนี้มันคือการใช้วิมังสานะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้มาไตร่ตรองทบทวนในชีวิตที่ผ่านมานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราได้บ้าง แล้วก็มีบทเรียนอะไรบ้างที่มันสอนเราเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่า เออ สิ่งต่างๆที่เราทำไปเนี่ย มันสามารถไปในทิศทางไหนได้บ้าง มันเป็นการ tracking ด้วยว่าเราเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว progress ตรงเนี้ยมันใกล้ถึงความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีเกิดความคืบหน้า แล้วทีเนี้ยมันก็จะเกิดความภาคภูมิใจได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ เราจะไม่ใช่คนที่แบบวิ่งอยู่ตรงลู่วิ่งอย่างเดียว แบบวิ่งแบบไม่รู้อะไร ไม่ดูแบบจอเลยว่าวิ่งไปกี่กิโลแล้ว เราจะไม่รู้เลยนะครับ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราหยุดวิ่ง แล้วก็มาดูที่หน้าจอว่าเราเนี่ยวิ่งได้กี่โลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เหมือนกัน การที่เรากลับมาไตร่ตรองมาปรับเปลี่ยนเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการหยุดพัฒนาตัวเอง เพื่อกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราควรที่จะพัฒนาเนี่ยไปยังไงให้มันดีมากขึ้น ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้มันเหมาะสมกับตัวเรามากขึ้นด้วยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับตัวผมด้วยเหมือนกันนะ คือบางทีเนี่ย แต่ก่อนผมก็เป็นคนที่มักจะ productive มากๆอะ คือมี list รายการเต็มที่เลย มีเป้าหมายชัดเจน มีแผนแผนชัดเจน แต่เรื่องของพฤติกรรมของผมที่มันเป็นพื้นฐานมากๆ อย่างเช่น การกิน การนอน การออกกำลังกายเนี่ย สิ่งเนี้ยผมทำแทบจะไม่ดีเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ไอ้เป้าหมายเหล่านั้นนะครับ ที่ผมอยากจะพัฒนาไปให้ถึงเนี่ย มันดูห่างไกลมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเอง ผมก็เลยคิดว่า เจ็ดสิ่งเนี้ย ถ้าเราสามารถทำให้มันเป็นนิสัยได้เนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าสิ่งที่คุณจะพัฒนาตัวเองได้เนี่ย คุณมีพื้นฐานกิจกรรมอะไร ที่คุณรู้สึกว่าเออสิ่งนี้มันสำคัญนะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้าม ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้ ในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร หรือหนังสือเล่มอะไร ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ